เราจะให้นายทั้งสามคนนะคะ เล่นเกม น้ำเต็มแก้วค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่เต้เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยววันนี้หกไอ้สัตว์
อันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งใช่ไหมคะ
อย่างมันกำลังไปได้สวย
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ขอต้อนรับนายทั้งสามท่านนะคะ เข้าสู่เอานายมาแกงวันนี้นะคะน้องๆก็อยากจะให้โบนัสกับนายค่ะเผื่อเอาไปแบบว่าพักผ่อนเที่ยวทะเลใส่บิกินี่แล้วก็แบบ
เงินเหรอเงินเหรอได้ได้ได้เงินเลยเหรอ
ให้กูใส่บิกินี่เลยเหรอ
ครับผม
ภาพกูยังติดอยู่กับพี่เต้ใส่บิกินี่อยู่
เราจะให้นายทั้งสามคนนะคะ เล่นเกม น้ำเต็มแก้วค่ะ
กติกาเกมน้ำเต็มแก้ว ผู้เล่นจะต้องม้วนกระดาษทิชชู่ โดยมีแก้วที่ใส่น้ำจนเต็มวางทับอยู่ที่ปลายกระดาษ และผู้เล่นจะต้องม้วนกระดาษทิชชู่ โดยห้ามทำกระดาษขาด หากทำกระดาษขาดในช่องใด จะต้องถูกทำโทษด้วยของสิ่งนั้น แต่ถ้าม้วนกระดาษมาถึงช่องที่มีเงิน จะได้รับเงินรางวัลไป
โอ้โห เล่นแทบตายให้พันเดียว
เปิดอุปกรณ์
มา
อ่ะใครอยากเล่นก่อนคะเอาคนเชียร์ก่อนเปล่า
ตีใบตีใบ
ผมใจผมไม่ดีแล้วไข่มันจ้องอยู่ที่ผม
เฮ้ยไข่ไม่ใช่คุณไงนี่ เอาใหม่
ได้ มึงก็เริ่มก่อนอะไรวะหนึ่งสองสาม ที่สอง เปลี่ยนเสื้อเลยเปลี่ยนเสื้อก่อนแป๊บนึง
คิดว่าเราจะไปถึงตรงไหนพี่เต้
กูไม่คิดกูอยากกินปาปริก้า
พร้อมนะคะ ไป
หายใจหายใจพี่เต้หายใจด้วย เฮ้ยมันขึ้นตัวมันขึ้นตัวไอ้เหี้ย
เร็วกว่านี้พี่เต้เร็วกว่านี้
เดี๋ยววันนี้หกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไข่หรือแป้งไข่หรือแป้ง
พี่เต้โดนแป้งค่ะ
ผมไม่ได้มีเรื่องโกรธแค้นกับพี่ ทำตามหน้าที่จริงๆ เหลือนิดหน่อยเหลือนิดหน่อย
คือเข้ารูจมูกเลย
พี่จอยพร้อมไหมคะ
โอ้ยเฮียมือสั่น
เริ่มค่ะ
อ่าดีแล้วดีแล้วครับดีแล้วครับ
พวกมึงอย่างเงียบเดี๋ยวเฮีย
เราไปใส่ตอนโพสไง
มือสั่นมือสั่นจริงๆมือสั่น
เฮ้ย
ไอ้เฮียเฮีย
โอ้มือเขาสั่นจริงนะเนี่ย
มือสั่นไอ้สัส
มึงมาดูมือดิ
พี่จอยต้องเลี้ยวเปล่าตอนนี้จังหวะนี้ต้องเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โอ้ยเฮีย
เอ้ย
เราไม่ต้องฟังเราไม่ต้องฟัง เรามีสมาธิกับ
อย่างมันกำลังไปได้สวย
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไปได้ไปได้ไปได้
อ่ะเขาเรียกตามมึงอ่ะเลี้ยวเลยนะอีอ่ะ
นิ่ง
ไอ้ บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงให้น้ำมันแบบไปก่อน บอกแล้ว
ตื่นเต้นอ่ะ
กูก็ตื่นเต้นเหมือนกันตอนเนี้ย
คุณจอยคุณสั่งมาเลยว่าเอาแบบไหนยังไงเอาแบบเอาแบบทั่วไหมหรือว่าเอาแบบ
ไม่มึงทำทีเดียวมึงไม่ต้องละเลงเนอะปะปึ๊บแล้วอยู่เลยมันได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ถ้ามึงละเลงมันจะทางหน้า
ไป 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 มันไหลเฮียมันไหล
มันไหล
เหมือนซันตาคลอสเลยอ่ะ มีหนวด
น้ำตาเหนียวมากเลยตอนนี้
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
แล้วเหมือนมดจะขึ้นหน้าวะ
น้าหวาน
พี่เดินอย่าลงวิปครีมนะมันซ้ำ
ให้กันได้ไหม
ไข่ก็พอ
ไข่ก็พอ
เก่งแล้ว อันนี้ไม่ใช่ภาพนิ่งใช่ไหมคะ
หวานหวานหวานเลยหวานหวานเลย
หวานหวานนะหวานหวานนะหวานหวานนะ
โอ้ย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอ้ยโอ้ยเหี้ยตื่นเต้น
หนึ่งสองสาม
รูดลงด้วย
ลืมตาไม่ได้เช็ดตาก่อน
ตังตังไม่แตกอ่ะเล่นแข่งกันสักตาปะล่ะ
หนูขอส่งพี่กรณ์ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคือถ้ากรอ่ะเล่นได้ก็คือกรได้สองพันน้องๆได้สองพันแต่ถ้ากรเล่นไม่ได้กรอยู่ฐานไหนโดนทุกคนไหม
เออ ถ้าไม่พอนะ
พี่กรณ์สู้ไหมคะ
สู้
พร้อมนะพี่กรณ์
พร้อมพร้อม
ไป
ประกาศจ้าจ้า
ประกาศจ้า ประกาศจ้า ประกาศจ้า
เฮ้ยเก่งไปหมดแล้ว
ประกาศ
ไม่เอาค่ะ
ประกาศประกาศประกาศ
ประกาศสู้ ประกาศสู้
พี่กรณ์
มึงพูดว่าอะไรนะ ไม่เอาใครมาเรียงมาเรียงมาห้าคนห้าฟองห้าฟอง
ขอหน้าผากละกัน
ไข่แดง
ได้แล้ว
เราเคยดีต่อกันมาก่อนไม่คิดเลยเธอจะทำ
อุ้ยดังมาก
หัวแตกปะ
ฝากรายการ แกงด้วยนะครับฝากติดตาม
โอ้ย โอ้ย
พร้อมนะคะ หนึ่งสองสามพี่เจน พี่เจน
ไม่ต้องกังวลไข่ทุกฐานเล่นยังไงก็ไข่
ต่อแถวเลย
เอายัง
สองสาม
อู้เจ็บนะวันเนี้ย
คุณบอย
เดี๋ยวกูให้กูให้อีกรอบกูให้อีกรอบใจเย็น ตอนนี้กูเจ็บไอ้เหี้ย
ไข่แดง ถ้าสนุกสนานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ออกลองเล่นกันได้ที่บ้านแต่ว่าผัวเมียเล่นด้วยกันเดี๋ยวจะตีกันเปล่าๆ